ก็สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่น Cat Mario 4 มาแล้ว เนาะโอเค ใช่ไหม เออ เอ้าไม่เพลงดับ โอ้ ฮะ ต้นไม้ยังจะเอานะฮะ เกมคลายเครียด เป็นเกมคลายเครียดชนิดหนึ่ง แล้วกูจะผ่านมันยังไง เนี่ย เอ๊ะ วันนี้ถ้าไม่ผ่านเกมนี้ผมไม่เลิก เอ๊ะ เป็นความฝันที่ยาวไกล โอ้โหปวดหัวเลย จะพ้นอยู่แล้วอ่ะ โอ้ยผ่านมาได้สักที อะ จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม โอ้ย บางทีเกมแบบนี้มันก็ต้องใช้สมอง โอ้โห ตรงนี้มันต้องมีอะไรดิ นี่เหมือนเดิม โอ้โห ฮึ โอ้โห เห็นเขาว่าเป็นเกมคลายเครียดที่ดีมาก กับเกม Cat Mario 4 ฮึ เอ๊ะ ไม่กดไม่ไปแวะ โอ้ย เฮ้อ โอ้ย มาถึงสักที ต้นไม้นี่ไม่มีอะไร เอ้า ค้าง โอ้โห มันต้องมี โอ้โห ก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่ใช่ ฮึ ยังไงก็ต้องเล่นต่อไปครับ ถึงมันจะแพ้สักเพียงใด มันต้องมีทางผ่านสิ อื้อ ต้นไม้นางกลาง อื้อ ไอ้ภูเขานี่มันก็กว้างไปไหนวะเนี่ยอะ โอ้ย เออ ไอ้ตรงนี้ผมชอบกระโดดไม่ผ่านอื้อ ก็รู้อยู่แล้วนะว่าต้องมี เออ โอ้โห ให้มันง่ายกว่านี้หน่อยเหอะ เอาอะไรนะครับ เหยียบข้างบนก็มีหนาม นี่ละกัน ไอ้เหี้ย โอ้โห เออ เออเย่ ก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันมี มันก็ยังไปเหยียบ อึ๊บ ฮึด เอ้ย อะไรวะ มันยิ่งกว่าเล่น Five Nights at Freddy's อีกรู้ไหม ฮ่าเอ้ย ไอ้ เหี้ย ไอ้ตุนราชานี่ โอ้โหกว่าจะมาถึง ข้างล่างนี่มันต้องมีอะไรแน่นอนฮะ เออ ตรงนี้ฮะมันจะมีปลาบูทอง ก๊อกสอง ต้องไปโดดจากข้างบนใช่ไหม ข้างบน เอา อ้าว เอ้ย เฮ้ย เออ นั่น checkpoint เย่เคได้แล้วหนึ่ง โอ้โห เมฆล่องหนนะ เออเออเอออ่ะเฮ็ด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 เออ อ๋อคือต้องกระโดดไป ฮะก็ยังจะมีนะ เอออันนี้ใช่ใช่ เหลือข้างล่างนี่เก็บไว้ได้ แน่นอน แน่แน่แน่นอนนะ ฟันธงเลย เกมนี้มันก็ ออกแนวกวนตีน โอ้ คุย คนผลิตเกมนี้นี่สุดยอดจริงๆไปเลยนะฮะ สุดยอดจิมๆ สุดยอดไปเลย ไอ้ทหาร เออ เอ้ย เอ้ย ไอ้เกียน ถ้าท่านผู้ชมไม่เห็นผมลงคลิปอีกก็แปลว่าเกมนี้แดกสมองผมหมดแล้วฮะ เล่นเกมนี้ทีไรนี่ มันยัง แล้วไม่ตะกี้เราเดินผ่านไม่ตกลงมาวะ ผมยิ่งเล่นยิ่งปวดหัว เขามีแต่ยิ่งลายยิ่งใกล้ เออ อ่ะ ไปก่อน เออ ก๊อกสอง ก๊อกสามหรอ ก๊อก บางทีเล่นเกมนี้ก็ เป็นไข้ได้เหมือนกันนะ อึ๊บ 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 ผมอยากจะฆ่าไอ้คนที่สร้างเกมนี้จริงๆ ไม่ โอ้โห ไอ้เมฆ ไว้จะมาผ่านกันต่ออะ ไม่ไหว